จากฟุตบอลครับไปดูแวดวงหมัดมวยกันบ้างกับรายการศึกยอดมวยไทยรัฐไปติดตามไฮไลท์ของการชกได้จากคุณเอกชุมพรครับ
โอ้โหมวยคู่เอกศึกยอดมวยไทยรัฐวันนี้น่าสนใจมากนะครับแหมใครจะไปเชื่อครับว่าปากกาเหล็กต่อหลัก2แชมป์คนแรกรุ่น130 ปอนด์ของศึกยอดมวยไทยรัฐแล้วก็เป็นพี่ชายแท้ๆของยอดมวยเด็กแห่งแผ่นดินอย่างกิ่งซางเล็กต่อหลัก2นะครับวันนี้พลิกล็อกแพ้ให้กับนักมวยรุ่นพี่มากประสบการณ์ครับ เอาละครับคู่เอกนำรายการนะครับมุมแดงเจ้าของฉายาน้ำหมึกมรณะปากกาเหล็กต่อหลัก2ซึ่งเป็นพี่ชายแท้ๆของยอดมวยเด็กแห่งแผ่นดินอย่างกิ่งซางเล็กนะครับวันนี้ต่อน้ำหนัก1ปอนด์พบกับมวยรุ่นเก่ามากประสบการณ์อย่างทวนกกัมปนาทแหมรายนี้นี่สมัยตอนเด็กๆนี่ชกที่ราชดำเนินไม่มีใครไม่รู้จักนะครับวันนี้ก็พิกัด132ต่อ133ครับเกมช่วง2ยกแรกนี่มีออกอาวุธกันหนักๆขู่กันเลยนะครับยกที่3นี่ทวนที่หายไปนานวันนี้ต่อยดีอย่างไม่น่าเชื่อนะครับอาศัยจังหวะดักออกอาวุธยก4นี่ปากกาเหล็กแทบวิ่งเข้าใส่ครับแต่ว่าเจอแข้งติดเบรกของทวนได้สวยๆหลายดอกนะครับมายก5ทวนก็คุมเกมแล้วก็เอาชนะไปขาดลอยแจ้งเกิดได้สำเร็จครับ เอามาดูผลคู่อื่นกันบ้างนะครับคู่แรกของการถ่ายทอดสดหรือว่าคู่เปิดหัวนะครับนำพลเล็กกกรรมนาถเสียเปรียบรูปร่างแต่ว่าได้ลูกขยันครับชนะคะแนนเพชรเอกกคนเขียนข่าวพร้อมทำลายสถิติคู่ชกที่ชนะมา4ไฟรวดลงด้วย คู่ที่2ตองเอกกรรมนาถโดนย้ำแค้นโดนสับศอกคิ้วขวาแตกแพทย์สนามก็ไม่อนุญาตให้ชกต่อนะครับทำให้แพ้ TKO ในยกที่3ต่อพิชิตมารสิทธิ์ประกายฟ้าคู่ที่3หรือว่าคู่รองของการถ่ายทอดสดนะครับเพชรเมืองย่าสุสาครมวยไทยยิมวันนี้นี่อาศัยจังหวะออกอาวุธจะแจ้งเอาชนะยอดขุนทัพสกสุไหงยิมเอกชุมพรสุรพัฒน์จารุมณีศึกยอดมวยไทยรัฐรายงานครับ